ฮะนั่น
โอ้ย
ฮะเลยซอดเด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เกี่ยวกับใบบ่
แม่นของเราใบหนึ่งซื้อมา3-3,000ใส่บ่ได้
ฮะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่สุคนพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาวบ้านป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ มาอัปเดตเฮือนซานของน้องสายไหมเพิ่มเติมพี่น้องมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งอีกทีก็โอ้ บ่แล้วก็ เกือบได้ก่อเลยเนาะ ข้างนี่ อ๋อเอ้า คิวก็ปูนซอยบ่
โดย
สบายดีอ้าย
โดยสบายดี
เลย
หิวปูปุ้นให้สั่งจ่อย
อ๋อสร้างจอย โอ้บ่จอยบันไดได้นี่เนาะสบายดีอ้าย
ตักปูน
อ๋อ
สั่งตักปูนไหน
สร้างตักปูน
คืออยู่นี่
โอ้ แล้วเนาะ ข้างนี้นะ สิสุดแล้วเป็นสุดมื้อนี้แล้วข้างนี้เนาะ โอ้ คักคัก
อ้าวโอเค
ช่างแก้วก็อันได้เป็น พนักงานอัน อยู่ควบปูนว่าตอนนี้
บ่ป
งานหนักๆนี่ปล่อยให้ไม่รุ่นบ่ ข้างในคือได้ยินแต่เสียง
ว่าเดี๋ยวตัดเอาบ่ เดี๋ยวผ่าบ่
แบ่งครึ่ง
ผ่าถึงได้เลยเนาะ
น้องถ้วย โดย อันเรียบร้อย คือมาบ่เห็นมื้อนั้นนะ
มีอยู่
แล้วล่ะบ่ คือว่าเมื่อทาสีบ่ ทาแล้วล่ะบ่บัดนี้
น้องแต่สีสาวเนี้ยป้าไว้ให้น้องชายอยู่บ้าน
พาไปให้น้องทาโอ้ บังอะมือ โอ้ยตัว
<laughs> ไว้ใจส่งมือ
อ๋อ ทาสีเฮือนสาวหญ้าพี่น้องเอ้ย ทางน้องถ้วย มาบัดนี้ก็อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ค่ะ ถือว่าไวเติบเนาะ เอาน้ำเข้าไปแช่อีกเห็นเนาะคือเปียกๆ
ตัวนี้ทำดูคุ้มตัวหาก่อให้ที่บ้านมันสูงตัว
แล้วผมบัก
ปลอกประตูก็ติดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยวงกบนี่ ติดตั้งเรียบร้อยเนาะ
บอกลงนั่นนี่บักก็ดี
เอาตัวนี้ผ่านหลังเนี่ยเขาบ่ฮู้
ไวอยู่ไวอยู่
เขาบ่ฮู้ว่าตัวนี้สูงกว่าสิบัก
เดี๋ยวออกไปเบื้องนอกก่อน
ตัวนั้นมันใส่น้ำหลังเลย
โดยต้องไหนสบายดี
สบายดี
<laughs> อึ๊บ โอ้ทางนี้ก็สิ สุดเลยพี่น้องเอ้ย ยิ้มเป็นๆอยู่นี่เลย อ๋องอยขวดเบียร์ขึ้นด้วย
เชียว
มันบ่ถึงเนาะ
โดยชู
สูงพี่น้องเอ้ย
คนมันแห้งต่ำ
พอมันต้องได้ มันก่อใช้กันหลายคนเนาะ ทำที่ต่อขึ้นไปก็ต่อได้เยอะมันหัก คือว่าวันเนี้ย มันว่าสิได้ก่อได้ผู้เดียวบ่ อันนี้ว่า
ต่อไม่ได้มันพลีกระเทินนะ
ฮะ
ตาย
ไกล หามาต่อขึ้นอีกสองอันนี้มันไกลแม่นบ่
อู้พอทีเลย
ผู้ โอ้ยมันบ่มีอย่างเนี้ยพออันพอดีหรอกน้องเอ้ย <laughs>
ดีแล้วทำนี่กะ
ให้เยอะ ฮะ
ดีโบกได้
อืมให้ในความพอดีมันบ่ได้หรอกเนาะ <laughs> ในการทำงานน่ะต้องมีอุปสรรคเนี่ย มุมกว้างพี่น้อง
นั่นนะ แม่ดู
พวกกี้มืดนี่ก็จวดจ้าดโบกสาบเรียบร้อยแตกตั้มๆเพื่อนน้องใส่ไหมพี่น้อง ให้เบิ่งมุมกว้างพี่น้องเลย ใครแล้วกินข้าวกินข้าวต้มไก่เนาะ
เลย แซ่บ
มีเหือมีแห้งอยู่แล้วไปต้มมื้อนี่
ใส่ท้อง
เคยท้องต้มบ่
ด้วย
โอ้ย
เป็นจารนุศาสตร์
ผู้ได้กินอยู่ <laughs> มาหยอกแซ่บอยู่
ใส่ท้องใส่ต้ม
กะแซ่บอยู่ ซื้อมาตลาดบ่น้อง
ซาบุญซื้อมาฝาก
อ๋อ เราซื้อเป็นไก่สดมาให้บ่
1,000
เราเวลาก่อนนะ ก่อนตี
น้อง เออขาน้องดาวไปบ่มื้อนี้
เราไว้
ป่วย โอ้โอ้แต่อ้ายก็ยังนอกไปเมื่อวานนี่ หาสิฟื้นขึ้นมานิดนึง
อากาศปิดแปลง
ฮะ
อากาศปิดแปลงไว้
แม่น
ปรับตัวท่าน
มื้อนี้น้องดาวนอกพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้บ่ยาวนอก บ่ได้ออกงานมื้อหนึงวานนี้บ่ไหว โอ้ ก่อขึ้นมาโดดป๊าด เริ่มขึ้นไปหน่อย ทางหน้า คัก ถือว่าจวดไว้ขนาดเนาะเฮือนน้องสายไหมนะ แป๊บเดียว เห็นแต่หน้า
เป็นแนมดู แนมดูค่ะ
ไปนั่น
อืม ใครบ่ใครก็เอาขึ้นอีก
เนี่ยมันไกลๆเห็นค่ะเนาะ ใกล้เห็น
เห็นได้สั่ง เห็นไหนเนาะ
เออมันก็ขึ้นเลย2 เส้นบ่ แนมใกล้ๆดู ใครก็เอื้อยเนาะ
มันเป็นยังไงนะ
ตัวนี้มันจะต่ำ ต่ำนี่มันตัวน้ำสูงเลย
อ๋อมันจะคดบ่
ยกขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่งเป็นเลย
น้อยหนึ่งก็เอาหน้าๆกว่านี้หน่อยหนึ่ง
นะอีกแล้ว
ไอ้ของ ผ้าบ่
ไปผ่านได้แล้ว
จะไป นี่เดี๋ยวบ่นอนน่ะได้ประตูมา
อีก2 เส้น อีก2 เส้นเป๊ะเลยนี่ของเราแทก5 เส้นในมือนะ มือว่าสิบักกลาง5 เส้นเราแทกว่า
แล้วคือนี่พอดีคักเลย
อีก2 เส้นเป็น5 เส้นนี่มัน 3 เส้น
อันนี้คือมันสิบินนี่สงสัยมันอยากบินเลย
<laughs> จีก้าขาแข็งแล้วบ่
จังว่า เอ๊ะจะขี้แหละ
คือนั่นแหละ
คือหนุกนี่คือหนุกถึงปีกนี่ มันเอ็นกลางนี่
อ๋อมันบิดเนาะ
มันแม็กเลย
อืมเออชื่อได้
เออเอาพอ
แล้วมันบินไปเลยนะ
เดี๋ยวเกิดจ้าแล้วพร้อมบินเลยนะ
ไปลมๆเลย
มันลม
กำลังมีปีก เพื่อนกำลังก็มีปีก
โอ้ย
เอ้า เพิ่นน่ะมันงดเพิ่นว่าเพิ่นน่ะปีกมันกำลังสิบินออกเพิ่นว่าเฮือน ฮึบ
เลย
โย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 
แล้ว ขึ้นหลังแล้ว
ขึ้นหลัง ถอยก่อนจ้ะ ฮะนั่น
โว้ย
ฮะเลยสอดเด็ดพี่น้องเอ้ยบาดนี่ <laughs> สอดเด็ดอีกแล้วบาดนี่
ปฏิรุษ
ก็ตีรุด
ผมปฏิฮักปฏิรุษ
ลงคนใหม่
เฮ้ยเป็นไร
มันรุดออกบ่คือมันหัก
เราจะเรียกเขา
ต้องเขาเดินออกบ่
มันบักนะมันบ่นะ
ฮะ
บักมันเป็นผักนั่นแหละ
ต้องเขาแล่นออกเนาะ
อันนั้นแรงมางัด
เล็กแรงนะส่วนจะเล็กแรงว่ะ เล็กแรงเล็กแรงอยู่เพื่อนผม
บ่ได้บ่ ฮ่า น้ำหนักบ่พอแล้วเนาะ ตีไปตีมาไม่หักแอดโย
ไปค่อยก่อนครับ
ว่าถากมันเป็นผัก ถากมันเด้งขึ้น
มันเด้งขึ้น
มันบ่งามเพิ่นบ่ ต้องเอาไม้ห้องเอาแม่นบ่
มันต่ำมันเอ็น
มันต่ำมันแอน
นี่ก็คือปีกนก อย่ามันบินไป
ซ่อมได้ว่า สั่งของเอ๊ะ
สร้างซ่อมเพิ่นว่า อย่าพอซ่อมก็เนาะ
ไปจับได้ ดับน้ำหักแห้งเป็นคนเนี่ย
<laughs>
ไปแล้วบลุ่มโอ้ย
เบิ่งยื้อผ้าดู ผ้ามันนี่มาถากมาเดียวนี่
โดได้
กำลังแปลงพี่น้อง ทางนี้ก็สายกอเนาะ ต้มไก่ออมริดแล้ววะแต่ว่าเป็นน้ำกินต้มไก่จักบ่ ปีก
เป็นยัง
เป็นน้ำกินต้มไก่จัก เอ้ามีปีก ปีกคดไปใช่ มาปีกคดเนาะ ไป
เอาแล้ว
เบิ่งเนาะบัดนี้
เอาแล้ว แล้วชื่อละ
ซื้อบ่บัดนี้
มึงก็
จักเพิ่นเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่เป็น บ่จักเลยเดี๋ยวนี้ เพิ่นว่ามันคือสิวินนี่เพิ่นว่า เป็นไร โอ้เบิ่งไกลปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ผู้
ใกล้ครับเห็นนะ
แม่นบ่
นะครับเบิ่งนี่ก็พวกยักษ์เนาะมันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นได้
ทั้งสองข้างมันสูงขึ้นกลางมันสิต่ำลง
อ๋อ
เห็นบ่
นั่นบ่
แม่นมันสิเป็นจังซี่
อ๋อเพิ่นก็ได้นุนอันว่า
มันสำคัญเด้อ
นุนสากขึ้นไปเพื่อให้มัน เสมอกันบัดนี้
แม่น
อ๋อ
อย่ามันบิน
<laughs> คือปีกยุ่นนี่ติ
ปีกยุ่นอยู่แอนนี่
แอนกลางเนาะ
แอนกลาง มันบดสวดกลางนี่
ผมมักมาสวดกลาง
มันมัก
<laughs> เออพี่น้องเอ้ย
ตั้งไรก็แบบสวดกลางมา
เพื่อสิเป็นเฮือนเป็นซานเพื่อสิงามเนาะ
เนี่ยจ้ะ
มันใช่
โซ่หาว เก็บของ เก็บมือเนี่ย
น้องลาวกันนอกไปมื้อนี้
ได้ไม่ต้องเลยบ่
ปรับอากาศนำบ่ทัน เนาะน้องถ้วย ทางนี้นะจ๊ะ ทางนี้มันมีปัญหาหยังบ่ทางนี้ ทางนี้มันมีปัญหาหยังบ่
โดย คำนี้อยู่
มี
โดย
เตี้ย กินนมในหลายเด้อ
กินแล้ว
กินนมในหลายเตี้ย
เตี้ยคือแม่
พอกระเตี้ยแล้ววะ
ได้แนว
โอ๊บ
กันแกล้งได้บ่นี่
โอ้ย
นักอีบอกเขาเนาะ
บ่ได้กินเท่าหรอกจำนี่
น้ำมันเนี่ย ตัวหน้าบาง นี่ต้องก้อนเหมือนเนาะ
อ่า ก็เป็นบุคคลเนาะ จังไว้ เรียบร้อย เอ้านึกว่าอัน หิวมาให้คนอื่นนะหิวมาเจ้าของเถอะเนาะ นึกว่าเพิ่นนั่น ตกจากแผนกกันนะ แต่ว่าพัก อัน น้องถ้วยลอยใส่ ยาดีไปจักบ่ต้มไก่นะ
ไม่ใช่ยุ่งไม่เอามา
คือแบบงอยๆเงียวๆนะ เป็นซึมๆอยู่นะ
อยู่หน้า
น้องถ้วยเฮ็ดเส้นอยู่จักบ่
ไม่ใช่
เห็นบ่
สองต้นอยู่หน้า
อยู่ไหนน่ะ
หัวใหญ่
โอ้
เขาบลักไปเลย
คักแล้วเนาะเอาตัวนั้นแล้วคัก
เหยียบเรื่องมือแล้ว
ว่าจะไปใส่ลายแล้วเนาะ ใส่น้อยๆ แอบปลูก
ไทยบ่คิดเป็นไทยเนาะ อยู่บ้านนั่งฟิตอยู่
เอ่อ เรากับบ่ผิดคือกันบ่ได้ผิดเพิ่นให้ครอบครองได้อยู่คนละต้น
เอาส่วนหนึ่งเลยเนาะ
บ่ได้เลยตัวน่ะ
สินค้าเลย
แม่นมันเป็นสินค้าแล้ว
บ่ได้ยังเพิ่นบ่ได้นำบ่
คนบ่แม่นบ่คนละเฮกตาร์
โอ้ยตาเห็นดีแล้วเนาะสินค้า
ไล่แต่ครอบครองได้คนละต้นจ้ะเพิ่นให้แบบ
ก็ได้ใส่ต้มไก่นะ
พอได้แม่นพอได้เป็นหือเป็นยา
ราคาดีเลย
โย่
2-3 พันเออ
เขาเป็นยาบำรุง ได้อยู่แต่ต้มไก่ต้มกา
โดย
เอาต้นใหญ่ให้เฮาเอา
<laughs> จะกินใหญ่จำได้แล้วเนาะ
เอาไปธุรกิจอะไรบ่ ยังเหลือบ่ดื้อ แจกยา
อยากกีฬามันได้ต้นละต้น ยังเสียวลงเลยคือเขาประกอบกันเลย
วิทย์ได้
ฮะ
วิทย์เลยเลย
ปาด
เออสิลงไปบาทแล้วนี่
ปาดปาดปาดไหมเฮ้ยตัวนี้
ถ้วยถ้วย
เออมักนั่นแหละ
มาให้คนให้
เอาไปไป
อยู่บ่มีผู้ปาด
วิ่งไปไป
มักอยู่อยู่เทิงนี่นะ
น้องถ้วย
เฮ็ดคนตีเจ้าเลย
แทงรถ
คนตีคนตีมาสองดวง ธรรมดาคนตีพอดีพ่อก็ใส่อะไรคนตีเจ้าเนี่ย คนตีพอจะไม่ดวงหนึ่ง สี่ดวงเลย
ตีเป็นไปใช้จ้ะ
บ่เห็นนะคนที่เขาก็เอามาอยู่
ไอ้เจ้าป้ายแล้วจ้างเนี่ยไปใช้
กำลังสิตัดบล็อกใจ ที่มันบ่ลมอะพี่น้อง
บ่เห็น
เนี่ยเขาตีเจ้าอยู่ที่ตรงนี้ บ่ใช่เดี๋ยวเขาตีตัวนึง
เห็นอะไรล่ะเห็นแล้ว
คนที่คนป้าให้ต่างกันจ้ะ
6 เซน6 เซน ตัด6 เซน
จักกี่บ่8 เซนนะ
ตัดเป็ดบ่
แบ่งครึ่งโลดแบ่งครึ่งพูดดีเลย
แม่งครึ่ง
เอาวัดตรงนี้
ครับยกแข้งได้จักเลยมันบอกยังใหม่แล้ว ปลาลูกปลาออกแข้งยำหยาบลูกแห้งเลย
กี่บรรทัดบ่
พอดีนะแบ่งครึ่งนะ
โอ้ย ล็อกมันบ่แข็งเนาะ แข็งไรก็บ่ดีเนาะ พอดีพองาม อ่อนดีอ่อนเกินไปก็บ่ดี
เกี่ยวกับใบเนี่ย
เจอกับใบเป็นปะ
แม่ของเราใบหนึ่งซื้อมา3-3 พันใส่บ่ได้
ฮะ
เสียเงินล้านที
เดี๋ยวก็ใบละแสนน่ะตามฝากไว้นะ
ปลาคุณมาเว้ยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยคิดล็อกเลยเฮ้ย
บ่ปลาตั้งแต่ดึงมา
ตอนนี้
ตัดบ่ถึก
ปาดเบิ่งจุดมันก่อน
ตัด
เอาปลาจุดที่ซื้อ
โอ้
ทดลองซื้อ
นี่ได้จานนี่
ตัดบ่ได้
นี่มันใหม่เลย เรียบร้อย ดิ้นมาแสนปลายได้แค่นี้ คงดี
แน่ เอา
อะไรของแท้
น่า
สามใบก็ใบหนึ่งอ่ะ
ไปจวดท่วงไปท่วงน้องหนด ตกขมาหนดไปบ่เป็นเด้
จึงแล้ว
จึงเลยตัดผิดตัดถูกว่าเลย
ตัดกูเนาะ
ใบแสนสามก็อื่น
มาแล้ว
ถ้ามา ราคาถูกกว่านั้นบ่เขาเนาะ
นี่ 35
ขึ้นอยู่กับราคากันนะ
ตัดนี่ตัดลักเล็กนะสาปูนเข้ามาเข่าทำใหม่ก่อนเลย
แบบเดียวกับผ้ากับมีดเท่านี้แหละเนาะ
นี่ ตัวนี้มันสีบางนะตัวนี้
เด็กเป็นเอาเด็กตัวดีกับตัวบ่ดีมาใส่
ตัวนี้มันจะบางคม
แม่นแม่น
ตัวนี้มันสีบาง มันดูดเลย
เอาโอเคจ้ะเนาะไปพักกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรถบาดนี้เฮาก็สิจบคลิปลงก่อนได้เนาะสบายดีข้างกล้องก่อนเนาะโดยเพราะว่า
สบายดี
โดย บ่กลับก็สินั่งเลาะๆแหละเท่านี้แหละ <laughs> สบายดีได้เด้อ
โดยสบายดี
โดยให้เราเฮ็ดเวียกไปก่อน ตอนนี้ก็สิสุดแล้วพี่น้องทางนี้ครับ ทางนี้ก็กำลังเริ่ม ทางน้องๆเพิ่นกำลังพากัน ก่อทางนี้เนาะ ปั่นงานกันเฮ็ดเลยพี่น้องคนละ หม่องคนละเจเลยเนาะให้มันรวดเร็วจวดจ้าทันใจพี่น้องเลย ไปจ้าพี่น้องบ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดคนทุกคนพ่อแม่พี่น้อง จังไดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะเอาไปพบไปพ้อกับมื้อยามมื้อหน้ามื้อดังมื้อในเนาะขอขอบคุณเบิดทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี